สวัสดีครับ เจอกับลุง ชัย ชาแนลอย่างเก่าครับ พอดีมารดสวนหญ้าหวาน ครับ สวน A ครับ พอดีน้ำมีปัญหา แบบเดียวกับสวน B เลยครับ น้ำมันไม่ขึ้น พอผมมายกสายขึ้น นี่ครับอยากให้ดู ทรายมันตันครับ พอผมยกสายขึ้นสายตันมีแต่ทรายเต็มเลยครับ สายมันตัน ผมเลยต้อง ดึงสายขึ้นมาเคาะทรายอยู่ในท่อของมันน่ะท่อดูดขึ้นมานี่เต็มเลย ประมาณเม็ดหนึ่งโอ้ยกว่าจะเสร็จ ไม่ตก2 ชั่วโมงเหรอ2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ ครับ ที่ชมผม สวน A แล้วก็สวน B สวน B ก็มีปัญหาแต่ก็ดีแล้วเขามาเป่าให้ สวน A ก็มีปัญหา แต่ว่าทำเองครับ ใช้ความสามารถใช้ความรู้ที่มีประสบการณ์นะ นี่ครับ ทรายขึ้นมาเต็มเลยครับนี่ เอาทรายมาเคาะออกแล้วก็ พอเปิดครั้งแรกทรายมันก็พุ่งขึ้นมาครับเนี่ย น้ำมันก็จะขุ่นอย่างนี้ครับ เนี่ยเปิดครั้งแรกก็ประมาณนี้ น้ำก็จะขุ่น น้ำขุ่นเลยครับ พอมันได้สัก10 กว่านาทีหรือ20 นาทีเนี่ยน้ำก็จะใสอย่างเงี้ยอยู่ในถังนี้ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อยู่สวนหญ้าหวาน สวนเอครับ พอดีผม มาดูดครั้งแรกก็ ไม่ขึ้นเลยครับ ก็เลยหาวิธี ดึงสายขึ้นมาเอาสายมาเคาะทรายออก ลงไปใหม่ก็ยังไม่ขึ้นอีก ก็เคาะแสดงว่าเคาะไม่หมดเอาขึ้นอีกเที่ยวสองก็เคาะอีก แล้วผมก็ เอายกสายขึ้นมาดูดแค่ ให้เหลือโผล่เหมือนอย่างที่เคยทำอะ โต๊ะที่ทำใหม่มันเตี้ยลงครับเอาขึ้นสูงอย่างเก่าให้มันดูดทรายออกก่อน ดูดทรายอยู่ประมาณ20 นาที พอทรายใกล้หมดมันน้ำใสแล้วผมก็ค่อยๆหย่อนสายลงไป พอน้ำใสค่อยๆหย่อนสายลงไป พอหย่อนลงไปมันก็ขุ่นครับขุ่น น้ำขุ่นเลย น้ำมีแต่ทรายปนดิน เต็มเลย พอมันน้ำมันใสผมหย่อนลงไปเทละนิดได้นิดนะครับ พอหย่อนลงไป มันก็ขุ่นขุ่นอยู่ประมาณ5 นาที มันก็ค่อยใสออก ก็จะใสก็ตก10 นาที ผลสุดท้ายผมก็เลยค่อยหย่อนค่อยหย่อนเดี๋ยวนี้มันเกือบสุดสายแล้วมันดูดทรายออกมาเรื่อยๆครับดูดทรายออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ มันก็ดูดทรายออกมาเรื่อยๆ ทรายที่กองที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ครับ กองอยู่ ทรายออกที่มันมากองนี่โอ้โหไม่ตกเม็ดกว่านู่นเลย เหมือนสวนบีสวนบีตก2 เม็ดนะเขามาเป่าเขามีเครื่องเป่าผมไม่มีครับ ผมก็อาศัยความสามารถที่มีประสบการณ์ คือดูดขึ้นมาค่อยๆหย่อนไงครับ ทรายมันตื้นขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็ไม่เอาสายลงสูดผมก็ดูด ดูดดูดให้มันขึ้นมาเอาเครื่องนี้ดูด พอมันใสผมก็หย่อนลงไปอีกพอมันใส ผมก็หย่อนลงไปอีก จนกว่า มันใสหย่อนไปหย่อนมาก็เกือบสุดสายอยู่ระดับเก่าอย่างเก่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่ครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ เจอกับลุงชัย ชาแนลใหม่ EP หน้า จะเป็นอะไรนั้นนะค่อยติดตามครับ ช่วย Subscribe กดติดตาม ให้ผมด้วยแล้วก็ จะมีกำลังใจนำเสนออีกไม่นานผมจะเสนอเรื่องเลขด้วยครับ ครับ สวัสดีครับลุงป้าน้าอา